อ่าครับผมกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็วันนี้เนาะ ได้เจอกับตัวเองเลย แล้วก็ไม่คิดว่าจะเจอแล้วที่สำคัญคือมันบล็อกผมไปแล้ว วันนี้เจอไอ้นี่เพจปลอมของอิชิตัน ส่งเข้ามาว่า คุณคือผู้โชคดีที่จะได้รับรางวัล นี้นะครับ เป็นเรื่องจริงเลยจะให้ดู กับอิชิตันปลอมนะครับ นี่นะครับ ไม่รู้ว่าพอจะเห็นกันไหม อ่านี่ ส่งมาบอกว่าเราคือผู้โชคดีนะครับ ผู้โชคดีทำเผือกเลย แล้วพอเข้าไปดูข้อมูลก็บล็อกข้อมูลเราไปแล้วด้วยที่สำคัญบล็อก เฟซบุ๊ก เราไปแล้ว เอ่อยังไงนะครับโปรดระวังนิดนึงนะครับ กับพวกมิจฉาชีพแบบนี้นะ ที่จะเข้ามาหลอกนะครับยังไงก็ฝากฝากกันไว้ด้วยนะครับ อันนี้คือเป็นเรื่องต้องเตือนภัยกันนะครับ ไม่งั้นอาจจะ มีคนหลายๆคนอาจจะถูกหลอก แล้วก็ เราต้องโอนเงินไปให้มันอะไรอย่างเงี้ย อันนี้นะครับ แนะนำว่าถ้าเป็นเพจคุณตันจริงๆนะครับเขาไม่ต้องให้เราโอนเงินไปอย่างนี้นะที่สำคัญ เขาไม่ได้มาหลอกเราอย่างนี้นะครับเขาจะมาหาเราเองด้วยตัวเขาเองนะครับ ยังไงก็ฝากทุกคนนะครับ ช่วยแชร์กันแล้วก็ช่วยช่วยเตือนกันไอ้ที่สำคัญ อาชีพมีตั้งมากมายมึงไม่ทำมาหาแดกกันมึงมาหลอกลวงชาวบ้านเขากินเนี่ย ชีวิตมึงเจริญแหละ ขอบคุณนะครับฝากไว้แค่นี้บ๊ายบายจุ๊บ